เงินก้อนเล็กกับเงินก้อนใหญ่ แล้วมันจะทำให้คุณดึงดูดเงินเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ทุกวันนี้เนี่ยคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าภายในจิตใต้สำนึกลึกๆของมนุษย์เนี่ยมันจะมีตัวเลขนะครับตัวเลขของเงินที่เราเรียกว่า big money คือเงินที่มันจำนวนใหญ่มากสำหรับความรู้สึกของคุณกับ small money คือคุณรู้สึกว่ามันเป็นเงินก้อนเล็กสบายๆอาจารย์อยากจะถามทุกคนที่กำลังออนไลน์อยู่ตอนนี้เวลาที่คุณพูดถึงเงินหนึ่งแสน หนึ่งแสนนะครับใครที่รู้สึกว่าเงินหนึ่งแสนเป็น big money แล้วใครที่คิดว่าเงินหนึ่งแสนสำหรับคุณเป็น small money ครับ คุณรู้สึกยังไงกับมัน ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองด้วยนะครับ ตอบโดยที่คิดก่อนคิดก่อนว่าเรารู้สึกยังไงฉันรู้สึกยังไงกับมันเงินหนึ่งแสนบาทณตอนนี้นะครับณตอนนี้มันเป็นตัว B หรือมันเป็นตัว S ครับสำหรับคุณณณวินาทีนี้ณวันนี้ถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่นะครับใครก็แล้วแต่ที่พิมพ์ ตัว B นะครับที่แปลว่า big money เป็นเงินก้อนใหญ่ นั่นหมายความว่าทุกคนเลยนะครับที่พิมพ์ตัว B นะครับที่พิมพ์ตัว B ไปแล้วเวลาที่อาจารย์พูดถึงคำว่าเงิน ห้าแสน บาทหนึ่งล้านบาทนะครับ คนที่พิมพ์มาตัว B เนี่ยทุกก้อนที่ใหญ่กว่า หนึ่งแสน เนี่ยจะต้องพิมพ์ตัว B หมดเลยพิมพ์ตัว B ไปเรื่อยๆเลย ส่วนคนที่ พิมพ์ว่ามันเป็นตัว S นะครับถามความรู้สึกตัวเองนะครับว่ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงครับมันเป็นความรู้สึกมันเป็นเงินก้อนเล็กๆสำหรับฉันความรู้สึกของจิตใจฉันเป็นอย่างเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คราวนี้ เวลาที่คุณตอบจาก feeling นะครับตอบจากความรู้สึก มันจะทำให้คุณเข้าใจกฎแรงดึงดูดได้ได้ได้ง่ายขึ้นเยอะ กล่าวคืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารับรู้ไว้ นะเรา perceive เรารับรู้ไว้ว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ย ตามกฎแรงดึงดูดแล้วเนี่ยมันจะยากขึ้น difficult to attract ถ้าคุณพิมพ์ว่ามันคือ big money เมื่อไหร่มันคือ big money เมื่อไหร่ปั๊บกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็จะทำงานในลักษณะที่ว่า difficult to attract มันยากขึ้นที่จะดึงดูดได้ด้วยความรู้สึกที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ส่วนใครที่ตอบอย่างจริงใจจากความรู้สึก from your heart นะ ว่ามันคือ small money มันคือเงินก้อนเล็กเนี่ย law of attraction ก็จะบอกคุณเลยว่านี่มันเป็นเรื่อง easy to attract มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากที่ฉันจะเสกมันฉันจะดึงดูดหรือจะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริง ถ้าคุณสามารถค่อยๆ change your feeling นะให้ขยับไปนะเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นทีละนิด คุณก็จะดึงดูดเงินได้มากขึ้นนี่อาจารย์จะสอนให้เข้าใจจิตใต้สำนึกของคุณมันเป็นอะไรที่มันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวมันเอง ในเมื่อจิตใต้สำนึกซึ่งเป็นจิตที่มีขนาดใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลองลองคิดดูแล้วกันนะว่าแล้วจิตใต้สำนึกนั้นมันเป็นจิตที่ช่างมั่นคงและดื้อด้านเหลือเกินเคยเป็นยังไงก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นเช่นมันคุ้นเคยมันเคยชินกับการเสกเงินได้เดือนละ ห้าหมื่น มันก็จะยืนการว่าฉันจะเสกเดือนละ ห้าหมื่น ถ้ามันเสกได้เดือนละหมื่นเดียวมันก็จะยืนการว่ามันจะเสกเดือนละหมื่นเดียวเพราะจิตใต้สำนึกคือผู้เสก จิตใต้สำนึกคือผู้ดึงดูดที่แท้จริงคือตัวจริงเลยแต่ในขณะที่จิตสำนึก conscious mind ที่เป็นจิตขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอำนาจน้อยๆ กับจิตใต้สำนึกจิตขนาด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นจิตแห่งความเชื่อมั่นคงคงเส้นคงวาและข้าไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมสุดๆเดาซิว่าจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกใครเป็นนายใครเป็นบ่าวจิตขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ กับจิตขนาด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ใครเป็นนายและใครเป็นบ่าว รู้ไหมว่า จิตสำนึกขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือนาย ในขณะที่จิตใต้สำนึก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบ่าว เพราะอะไร ลองนึกภาพดูว่าจิตใต้สำนึกไม่มีหนทางเปลี่ยนแปลงตัวมันเองเพราะฉะนั้นมันต้องการความช่วยเหลือสุดๆจากจิตสำนึก จิตสำนึกเท่านั้นที่พอจะมีวิธีว่าไม่เป็นไรนะในเมื่อเธอไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยให้เธอเปลี่ยนแปลง แม้มันจะมีอำนาจน้อยมากแต่อำนาจของมันคืออำนาจที่เอาไว้ใช้สำหรับการที่ มันจะเสนอไอเดียบางอย่าง จิตใต้สำนึกไม่สามารถเสนอไอเดียบางอย่างให้กับตัวเองได้ว่าเออเราลองจะเป็นคนแบบนี้ดูดีจะจะทดลองเป็นคนแบบนี้ดีไหมเออจากเป็นคนที่ขี้ขลาดมากๆเลยจะเสนอไอเดียให้ตัวเองลองไปหัดเป็นคนกล้าหาญดูสักหน่อยไหม หมายความว่าจิตใต้สำนึก subconscious mind ไม่มีปัญญาที่จะเสนอไอเดียใหม่ๆให้กับตัวมันเองเลยมันไม่มีปัญญาทำแบบนั้นแต่ในขณะที่จิตสำนึกที่เป็นจิตมีเหตุผลเป็นจิตที่พูดภาษาไทยและภาษาอะไรก็ได้สามารถที่จะเสนอแนะก็คือ suggest นะให้คำแนะนำแนะนำไอเดียใหม่ยกตัวอย่างเช่นจิตใต้สำนึกชินแล้วหาเงินได้เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น แต่จิตสำนึกเสนอไอเดียเออฉันอยากจะแนะนำว่าต่อไปนี้คุณหาเงินได้เดือนละ สองหมื่น เมื่อจิตสำนึกหยิบยื่นข้อเสนอแนะไป suggest ไปจิตใต้สำนึกนะครับเขาสามารถที่จะแบบว่าประทับใจกับคำเสนอแนะใหม่ๆเขาจึงจะสามารถค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมาเรียนรู้วิชาเสกว่าเราจะปลูกฝังนะเราจะนะทำการ programming จิตใต้สำนึกขึ้นมาใหม่ เพราะว่าจิตใต้สำนึกไม่สามารถโปรแกรมไอเดียใหม่ให้กับมันได้ฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับคนไทยทั้งประเทศเลยที่ยากจนอย่างมากเลยโคตรยากจนเลย จริงๆแล้วเขาไม่ควรที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำงานไปวันๆหนึ่งแล้วก็ง่วงนอนแล้วแล้วก็หลับไปเขาควรที่จะแบ่งเวลาสักเล็กๆน้อยๆว่าเอ๊ะแล้วฉันจะใช้จิตสำนึกค่อยๆไปสั่งสอนไปชี้แนะไปเสนอไอเดียการเป็นคนใหม่ๆเป็นนะ being เป็นคนแบบใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกแล้วค่อยๆให้เขาเนี่ยนะซึมซับมันแล้วก็เชื่อ เชื่อแบบใหม่เข้าไปแทนที่นะแบบเก่าทีละนิดทีละนิด มนุษย์ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ขีดจำกัดเพราะคุณสามารถที่จะโปรแกรมเข้าไปตลอดชีวิตได้แต่เนื่องจากว่าเราหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันวันเดียวเราก็ไม่ทำคุณลองคิดดูเดี๋ยวว่าคนไทยเจ็ดสิบล้านคนมีกี่คนที่บอกว่าเฮ้ยฉันรู้สิ่งหนึ่งฉันสามารถใช้จิตสำนึกกลายเป็นคุณครูผู้ที่ค่อยๆไปสอนนะครับเด็กน้อยคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่มีความรู้เลยเลยคนคนนั้นอ่ะเดี๋ยวฉันจะค่อยๆใช้ภาษาศาสตร์นะคำพูดของฉันค่อยๆเข้าไปปลูกฝังเขาใหม่สอนเขาใหม่เพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงเพราะว่าตัวเขาเองเขาเปลี่ยนแปลงไม่เป็นถ้าเกิดว่าจิตใต้สำนึกยังเชื่อว่า หนึ่งแสน บาทมันคือ big money มันโคตรเยอะเลยฉันไม่มีปัญญานะเสกให้คุณได้หรอก It is very difficult to attract to manifest คุณในฐานะจิตสำนึกจะต้องค่อยๆไปสอนว่าเดี๋ยวก่อนอ่าจริงๆแล้วเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่นะเป็นเงินเขาเรียกว่า very normal มันเป็นเงินในขนาดที่มันปกติมากๆเลยนะเธอที่เธอจะสามารถดึงดูดมันเสกมันได้อย่างง่ายดายและสบายๆในเมื่อมันไม่ยอมรับรู้ว่าเงิน หนึ่งแสน บาทนะเป็น small money มันดันจะรับรู้ว่ามันเป็น big money จิตใต้สำนึกมันก็ไม่ยอมเสกว่าโอ้เงินก้อนนั้นเป็นเงินใหญ่มากเลยนะคุณผมทำไม่ได้หรอกผมไม่เชื่อหรอกว่าผมจะเสกได้ มันไม่ได้ผิดอะไรที่จิตใต้สำนึกมันเป็นอย่างนั้นแต่มันผิดที่มนุษย์ไม่เข้าใจว่าตัวเองมีจิตสำนึกที่มีอำนาจเอาไปเปลี่ยนแปลงเจ้าจิตใต้สำนึก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มันเป็นคนใหม่ซะให้มันเป็นทาสผู้รับใช้ที่ดีขึ้นช่วยเข้าใจใหม่หมดเลยนะในด้านของหน้าที่การงานการเงินความรักและความสัมพันธ์ถ้าจิตใต้สำนึกมันเชื่อว่าโอ้ฉันไม่ดีพอนะฉันไม่สวยไม่หล่อฉันคงจะนะไม่มีค่าคู่ควรกับคนนั้นคนนี้ชีวิตฉันไม่ค่อยมีค่าหรอกจิตสำนึกมีหน้าที่ที่จะต้องไปเปลี่ยนความคิดอ่านและความเชื่อทั้งหมดนั้นซะ แล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขนะปัญหาชีวิตของคุณในทุกพื้นที่ทุกเรื่องได้หมดเลยฉะนั้นการที่อาจารย์ตั้งหัวข้อว่าเงินก้อนเล็กกับเงินก้อนใหญ่ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการที่คุณจะต้องรู้ว่าจิตใต้สำนึกพยายามที่จะดลบันดาลแต่สิ่งเดิมๆวันแล้ววันเล่า แต่คุณมีสิ่งที่วิเศษสุดๆคือ conscious mind นะคุณมีคำพูดที่คุณสร้างให้เป็นไอเดียเป็นความคิดใหม่ new thoughts ที่จะค่อยๆเนี่ยนะปลูกฝังให้เขาเนี่ยนะซึมซับรับเอาไว้แล้วชีวิตของคุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้นี่คือปฐมบทปฐมบท แห่งการที่คุณจะสามารถที่จะบริหารชีวิตควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะอยู่กันไปแบบนี้ก็คือว่าเออเราตื่นขึ้นมาทำนั่นโน่นนี่หมดเวลาไปเพลียแล้วร่างกายนะตอนนี้ใช้พลังงานไปเยอะเข้านอนดีกว่า พอตื่นขึ้นมาก็เหมือนเดิมเออหิวข้าวแล้วเราก็ไปกินข้าวหิวน้ำเราก็ดื่มน้ำทำนั่นโน่นนี่อ้าวฟ้ามืดอีกแล้วโอเคดึกละฉันเข้านอน ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะทำให้จิตใต้สำนึกคุณเป็นอย่างนั้นควบคุมบริหารชีวิตไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าอย่างนี้นะเอ่อคนเป็นเจ้านายนะครับนอนหลับทับสิทธิ์ส่วนคนที่เป็นบ่าวนะครับบอกว่าไม่เป็นไรในเมื่อเจ้านายหลับฉันขอใช้ชีวิตอย่างที่ฉันคุ้นเคยและชินแล้ว ไปตลอดกาลเพราะว่าฉันตัวฉันเองฉันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเขาจะเป็นทาสเป็นบ่าวที่ขอเขาเรียกว่าขโมยชีวิตคุณใช้เลยก็คือดีเลยเจ้านายนอนหลับตลอดกาลเพราะฉะนั้นหนูก็ขอใช้ชีวิตของเจ้านายมาเป็นชีวิตของหนูเองแล้วกันแล้วถ้าหนูจะเป็นแบบนี้นะเจ้านายก็หลับไปเถอะ ลองนึกดูว่าถ้าไลฟ์เนี้ย มีคนเข้าใจแค่สองร้อยยี่สิบห้าคนถามจริงมันน่าเสียดายไหมคุณนึกภาพจริงๆว่ามีใครบ้างไหมที่ตื่นมาพร้อมกับเออฉันเข้าใจเรื่องนี้ฉันจะแบ่งเวลาที่จะมาโปรแกรมมาสั่งสอนให้เจ้าบ่าวคนนี้ มีกี่คนบ้างไหมที่ตื่นมาพร้อมกับความเข้าใจนั้นแล้วเข้าใจถึงความรับผิดชอบ ถ้าเกิดว่าคุณยังคงใช้จิตสำนึกทำอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่รับผิดชอบต่อบ่าวของตัวเอง คุณก็จะไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณคุณเข้าใจที่อาจารย์พยายามที่จะบอกคุณไหมว่าเพียงคุณเข้าใจคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิมเพราะว่าคุณจะพยายามทำอะไรบางอย่างที่จะฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าบ่าวคนนี้ให้ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้เขาบริหารชีวิตคุณไปแบบนี้มันไม่ดีเลยอ่ะ แล้วเราจะนะยอมแก่แล้วก็ยอมตายไปแล้วก็เสียเสียชีวิตไปหนึ่งชาติ โดยที่เราไม่ได้เจริญพัฒนาอะไรมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสุดๆเลย คุณจะต้องเรียนรู้ว่าคุณจะใช้ the power of your words อำนาจของคำพูดของตัวเองซึ่งคำพูดแต่ละอันเนี่ยมันก็คือไอเดียที่มันแตกต่างจากเดิม ถ้าคุณเป็นคนค้าขายคุณค้าขายได้เดือนละ สมมตินะคุณค้าขายได้เดือนละแสนบาทยอดขายนะยอดขายเดือนละแสนบาทคุณไม่คิดว่าคุณจะอัปเกรดมันคุณไม่คิดว่าคุณจะใช้พลังคำพูดจากจิตสำนึกที่จะสร้างไอเดียใหม่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจิตสำนึกนายเก่งกว่านั้นได้นะ นายทำได้ดีกว่านั้นอีกเดี๋ยวมาไม่เป็นไรเดี๋ยวนะเจ้านายจะสอนให้ปรับความเชื่อซะปรับการรับรู้ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่คุณไม่ค่อยสบายคุณเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ คุณควรต้องใช้ อำนาจเล็กๆของจิตสำนึกไปโปรแกรมนะจิตใต้สำนึกที่เขามีเรี่ยวแรงมากกว่าให้เขาเปลี่ยนความเชื่อของเขาซะ คุณทราบไหมว่าคนส่วนใหญ่เกิดมาเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในศาสนาพุทธด้วย คนจำนวนมากเชื่อจริงๆนะว่าเป็นเพราะกรรมเก่า ที่ตัวเองต้องชดใช้จึงทำให้ชีวิตจะต้องเป็นเช่นนี้นั้นก้มหน้าก้มตานะครับชดใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ากรรมเก่าจะหมดจะได้ดีสักที จริงๆแล้วกรรมที่ว่าเนี่ยก็คือกรรมที่ว่าทำไมตัวเองไม่ได้เข้าใจถึงการทำงานของจิตสองส่วนนี้ต่างหากถ้าจิตส่วนที่เป็นเจ้านายไม่อบรมสั่งสอนจิตที่เป็นบ่าวแล้วปล่อยให้เขายึดอำนาจใช้หน้าที่อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่มีทางเลยนะครับที่จะเกิดการเติบโตนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้นมีสติปัญญาก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยวันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่อาจารย์ใหญ่บอกคุณว่า ถ้าหากว่าอาจารย์ถามคุณว่าเงินหนึ่งแสนมันเป็นเป็นเงิน small money หรือ big money ถ้าคุณตอบว่า big money นั่นก็หมายความว่า subconscious mind ของคุณได้รับรู้ไว้เช่นนั้นมันก็จะดึงดูดเงินก้อนนั้นได้ยากคุณจะต้องหาวิธีที่จะไปโปรแกรมเข้าหมายว่าไอ้เงินก้อนนั้นมันเป็นเงิน very simple มันเป็นเงินแบบ normal มันเป็น small money มันเป็นเงินก้อนเล็กๆที่นายเสกได้อย่างง่ายได้นั่นแหละมันจะเป็นเรื่องกระบวนการที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปนี่ก่อนก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับอาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แชร์ให้อาจารย์อย่าลืมนะครับ จิตสำนึกเป็นนายจิตใต้สำนึกเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นเอาให้อยู่นะครับเอาให้อยู่ทุกคนนะครับหมั่นที่จะแบ่งเวลามานะครับสั่งสอนจิตใต้สำนึกให้ได้โปรแกรมเขาให้ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะครับ I love you I love you แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับไลฟ์ดีๆแบบนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ